วัดไพรพัฒนา ศาลาเสาไม้ใหญ่ ไก่ป่านานาพันธุ์ สำคัญวันโดนตา บูชาหลวงปู่สวง ชุมชนต้นแบบ เที่ยวชุมชนยนต์วิถี วัดไพรพัฒนา อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษ เป็นชุมชนที่มีพื้นที่ติดกับประเทศกัมพูชา ผู้คนทั้งสองประเทศมีการเชื่อมความสัมพันธ์แถบพรมแดน โดยมีจุดผ่านแดนถาวรช่องสงำ เส้นทางสายเศรษฐกิจ ประตูผ่านแดนสู่นครวัดนครธม การมาเยือนชุมชนวัดไพรพัฒนา เริ่มต้นด้วยการเข้ากราบสักการะสรีระสังขารหลวงปู่สวง โดยเฉพาะในช่วงวันหยุดหรือวันเสาร์อาทิตย์ และวันหยุดนักขัตฤกษ์ พุทธศาสนิกชนต่างเข้ามากราบไหว้ ขอพร ด้วยความเลื่อมใส และศรัทธาอย่างเนืองแน่น ส่งผลให้ชุมชนวัดไพรพัฒนา ได้ถูกเล่าขาน หรือบอกต่อกัน เป็นที่รู้จักในความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่สวง เทวดาเดินดิน ชุมชนวัดไพรพัฒนา มีวัดที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่โดดเด่น ได้แก่ วัดไพรพัฒนา วัดป่าถ้ำพึ่งดาวดึงส์ และวัดเขาพลานเพชร แหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติและสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจ ได้แก่ น้ำตกโอปังโก เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยศาลา หาดสุขสำราญ จุดชมวิวผาพญากูปรี จุดผ่านแดนถาวรช่องสงำ ตลาดเมืองใหม่ช่องสงำ ค่ายมวยวอเทคโนหลวงปู่สวง และตลาดชุมชนยนต์วิถี พิธีกรรมในท้องถิ่น เรือมะมวด รักษาโรคภัยไข้เจ็บ ส่วนเทศกาลงานประเพณีที่สำคัญ ได้แก่ เทศกาลวันสงกรานต์ ส่งน้ำเปลี่ยนผ้าไตรหลวงปู่สวง เทศมหาชาติ บุญบั้งไฟเดือนหก แสนโดนตา ปังอ้อเปียกแห่ และถวายเทียนพรรษา โดยมีการรักษาขนบธรรมเนียมประเพณี และวัฒนธรรมอันดีงาม เป็นที่ประจักษ์แก่สาธารณชน ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ โดยการจัดงานวัฒนธรรมประเพณี สานสัมพันธไมตรี ระหว่างไทยกัมพูชาอย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกปี กิจกรรมและเส้นทางการท่องเที่ยว หลังจากไหว้ขอพรหลวงปู่สวงแล้ว นั่งรถรางไปยังค่ายมวยวอเทคโนหลวงปู่สวง ชมศิลปะแม่ไม้มวยไทย และสาธิตการชกมวยไทย ต่อด้วยกราบหลวงพ่อพระนอน วัดป่าถ้ำผึ้งดาวดึงส์ ชมการสาธิตการเลี้ยงผึ้งโพรงสมุนไพร ตราพญากูปรี ต่อด้วยการเที่ยวชมตลาดชุมชนยลวิถี ช็อปผลิตภัณฑ์ผ้าไหม แชะวิถีชาวขแมร์ ชิมน้ำสมุนไพร ตาบายตึกเจีย ต่อด้วยไพรพัฒนาโฮมสเตย์ และประทานอาหารว่าง อาหารพื้นถิ่นเพื่อสุขภาพ ต่อด้วยผาพญากูปี แหล่งท่องเที่ยวจังหวัดศรีสะเกษที่ได้รับการประกาศผล Final List ยี่สิบห้า แหล่งท่องเที่ยว Unseen New Chapter เป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของเมืองไทย ชิมกาแฟพญากูปรี ช็อปของฝากของที่ระลึก ชมพระอาทิตย์ตกดินที่จุดชมวิว ผาพญากูปรี ก่อนเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพ เที่ยวชุมชนยลวิถีวัดไพรพัฒนา มาที่เดียว เที่ยวสองประเทศ อิ่มกายสุขใจ ได้บุญ เสริมบารมี รับสิ่งดีๆ ชีวีมีสุข